ก็จะอธิบายไปแล้วนะครับ เมื่อเราสักแต่ว่าได้ทุกเรื่องปุ๊บเมื่อนั้นเธอก็จะไม่มี พอเราสักแต่ว่าปุ๊บนะฮะอย่างมองสักแต่ว่ามองจะเห็นว่าใจจะว่างทันทีเลยพอใจว่างปุ๊บมันจะไม่มีตัวเราอ่ะ เมื่อใดเธอไม่มีเมื่อนั้นเธอก็จะไม่ยึดติดในสิ่งนั้น เมื่อเธอไม่ยึดติดในสิ่งนั้นเมื่อนั้นเธอจะไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างทั้งสองโลกทั้งสองนี่เป็นที่สุดแห่งทุกข์ คือไม่มีณปัจจุบันแล้วนะฮะ พอมันไม่มีปุ๊บเราจะเข้าใจว่าอ๋อมันที่จริงมันมีแค่ธาตุรู้เนี่ย พอธาตุรู้ไม่ยึดสิ่งใดเนี่ยธาตุรู้มันก็เลยอิสระมันก็เลยเป็นธาตุรู้เดี่ยวๆพอธาตุรู้เดี่ยวๆปุ๊บเนี่ยเป็นธาตุรู้ที่ว่างๆไม่มีตัวตนจะสังเกตว่าเวลามองปุ๊บเนี่ย เราสักแต่ว่าปั๊บเนี่ยนะธาตุรู้มันจะรู้แบบเดี่ยวๆ มันจะเหลือธาตุรู้ ตัวเดียวอ่ะ คือตัวบอสใหญ่เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ตัวเดียวเพราะอายตนะทั้งหลายมันไม่มั่นหมายแล้วไง มันทิ้ง อายตนะที่มันกระทบกันเนี่ยเพราะมันมองแบบสักแต่ว่าทั้งหมด มันก็จะไปอยู่ไอ้ตัวธาตุรู้โดยตรง นะพออยู่ในธาตุรู้โดยตรงปุ๊บมันจะธาตุรู้ตัวนี้คุณสมบัติของเขาคือเป็นว่าง มันรู้ถ้าเกิดมันรู้มันเป็นพุทธะคือถ้าเกิดตัวธาตุรู้เนี่ยมันรู้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นภาวะว่าง นะไอ้ตัวรู้เนี่ยเราสังเกตดูอ่ะ มันจะรู้ว่างๆแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคนยังไม่ปฏิบัติเนี่ยมันรู้ว่างๆไม่ได้เพราะมันยึดทุกเรื่อง นะตามองรูปนะมันก็ยึดละมันก็จิตส่งออกนอกละมันก็เกิดการปรุงไงฮะ ถ้าเกิดว่าธาตุรู้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการไม่เข้าใจเนี่ย ว่าตัวเขาเองก็เป็นธาตุรู้ที่เป็นธาตุว่างๆเขาจะส่งออกนอกทันทีเลยไอ้ตัวนี้เป็นญาณแหละที่ว่าแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้าเกิดการมองของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะฮะบางคนมองแล้วพุ่งไปข้างหน้า บางคนมองปุ๊บมันไม่พุ่ง มันรู้มันอยู่กับรู้เลยอย่างเงี้ย สามารถอยู่กับรู้ได้เลยอ๋อรู้อยู่เรามองเรารู้อยู่นะ มองเราไม่โฟกัส เรามองสักแต่ว่าอยู่นะเราไม่ปรุงแต่งมันก็จะเหลือรู้เดียว เป็นรู้ตัวเนี้ยเป็นรู้ตัวกลางเนี่ยนะ ต่อไปนะฮะ ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันจะได้ทำหน้าที่แบบนี้เลยเนี่ยไอ้การที่เขาไม่ส่งออกนอกเนี่ยมันจะเหมือน CCTV เลยนะฮะ ทุกท่านก็คงจะรู้จัก CCTV นะครับไอ้ธาตุรู้เนี่ยเปรียบเหมือนกล้องวงจรปิดเลย หรือเรียกว่า CCTV มันเหมือนยังไง เหมือนตรงที่ว่าไอ้กล้องเนี่ยมันทำหน้าที่ในการรับรู้ต่างๆนะ รับรู้ภาพ เวลามันรับรู้ภาพเนี่ยมันไม่เคยเอะอะโวยวายนะสมมติโจรขึ้นบ้านมันก็ไม่เอะอะโวยวาย นะหรือผู้ชายเดินมาผู้หญิงเดินมานะจะเป็นใครเดินมาหมาเดินผ่านกล้องมันไม่ยุ่ง เราต้องทำตัวเหมือนกล้องวงจรปิดมันถึงจะเจอตัวธาตุรู้ได้ ถ้าเกิดเราเจอธาตุรู้ปุ๊บนะมันก็จะไม่ยึดมั่นในสิ่งใด มันก็จะเป็นรู้สองนะครับ ผมทำพอดีผมทำไอ้ตัว โลโก้อันหนึ่งนะครับเพื่อให้สังเกตรู้สองเนี่ยชัดก็คือ รู้สองเนี่ยจะรู้แบบไม่โฟกัส ไอ้ตัว เนี้ยมันเหมือนกับเลนส์ในกล้องที่มันจะมีชิ้นส่วนอยู่นะฮะผมก็เอาชิ้นส่วนมานี่เหมือน6ชิ้น ที่เป็นตัวที่จะทำให้รูรับแสงมันแคบมันแคบเป็นกว้างเนาะ ถ้าเกิดกรณีเรามีการปรับไอ้ตัวโฟกัสเนี่ยนะฮะมันจะเป็นรู้หนึ่งแต่ถ้าเกิดรู้สองเนี่ยมันคือไม่โฟกัสมันรู้เฉยๆอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นอายตนะทั้ง6นะครับมีตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าเกิดเราไม่โฟกัสเขา เป็นรู้แบบเฉยๆรู้แบบที่เขาบอกว่าซื่อๆก็คือรู้แล้วก็หยุดนะรู้แล้วก็ว่าง รู้แล้วไม่ปรุงแต่งอย่างเงี้ยนะครับ อย่างกรณีเมื่อกี้นะฮะที่เมื่อเช้าที่ว่ามองแล้วไปมองไปโฟกัสตรงเนี้ยอันนี้เป็นรู้หนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่โฟกัสปุ๊บนะตาก็เห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็นรูปอันเนี้ย ก็จะเป็นรู้สองนะครับคือไม่โฟกัสนะครับพอไม่โฟกัสปุ๊บมันก็จะเป็นภาวะว่างๆตรงนี้นะครับเป็นภาวะของพระนิพพานนะครับ พอไม่โฟกัสปุ๊บมันก็จะสักแต่ว่าได้ พอสักแต่ว่าปุ๊บเนี่ยนะก็จะเป็นรู้สอง เป็นธาตุรู้ที่เขารู้แบบรู้เดี่ยวๆรู้แบบเข้าใจนะว่าไอ้รู้หนึ่งมันเป็นเครื่องมือ นะฮะเครื่องมือที่รู้สองไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยต้องใช้ในการดำรงชีวิต เราก็ใช้แบบเข้าใจ นะไอ้รู้หนึ่งเนี่ยมันก็ทำหน้าที่กระทบตากระทบรูป แล้วเราก็รู้หนึ่งแล้วรู้สองก็รู้แบบไม่ยึดไอ้ตัวรู้หนึ่งอีกทีหนึ่ง นะว่าตาเนี่ยกระทบอะไรปุ๊บมันก็รู้เฉย นะเราก็ไม่มั่นหมายกับไอ้ตัวรู้หนึ่งนะมันก็จะเป็นรู้สองทันทีเลยนะครับ ต่อไปนะฮะต่อไปก็นะ มีใครจะถามอะไรไหมครับ มีใครจะถามอะไรไหม
ขณะที่อาจารย์พูดตาก็มองไปด้วย ก็สักแต่ว่ามองแล้วก็ สักแต่ว่าได้ยินไปพร้อมกันอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวรู้มันธาตุรู้มันรู้ได้ทุกช่องทาง คือตัวธาตุรู้มันธาตุประธานอยู่แล้วมันรู้อยู่กับที่
ค่ะ
และอายตนะเนี่ยมันจะมาช่องทางไหนก็ได้เพราะบางทีมันเกิดหลายช่องทางได้ แต่เราจะสนใจไอ้ตัวธาตุรู้อย่างเดียว ตัวธาตุรู้อย่างเดียว แล้วถ้าเกิดเราอยู่กับธาตุรู้เนี่ยมันจะเห็นอะไรชัดหมดนะภาพก็เห็นชัด
ค่ะ
เพราะมันไม่โดนความคิดมันหลอกนะฮะความคิดที่เป็นแม่หมอกมันก็จะรู้แบบว่างๆดังนั้นเนี่ยบางทีมันรู้หลายๆอย่างได้พร้อมกันนะอย่างฟังแล้วก็ตาก็เห็นภาพอย่างเงี้ยเพราะมันรู้จากที่ใจมันว่างๆไง เพราะธาตุรู้มันเป็นธาตุรู้ว่างนะครับ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่มันจะ ไปอยู่รู้หนึ่ง ค่ะ
เช่นอะไรอันถ้าเกิด
เดี๋ยวก็เผลอไปคิด ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะพออาจารย์พูดจบหนูจะคิดตาม ค่ะแต่ตอนเมื่อกี้ขณะที่อาจารย์พูดไปหนูก็ลองมองไปเฉยๆก็ฟัง แล้วก็ฟังไปเฉยๆมองไปเฉยๆแล้ว มันเบากว่าที่เมื่อ
ใช่ใช่
ค่ะตอนแรกมันจะแบบ
มันจะหนักถ้าคิดปุ๊บมันหนัก
มันเหมือนอยากรู้ทำจะเพ่งเหมือนว่า
ถ้าอยากรู้มันจะหนัก
ใช่อยากรู้มันก็จะเหมือน
มันต้องอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นไงพระพุทธเจ้าท่านเห็นตัวตัณหาไง ถ้าเกิดเรามีตัณหาปุ๊บมันจะไม่ได้เราอยากจะรู้อยากจะอะไรไม่ได้เราต้องทิ้งพวกนี้ไปมันจะรู้ถึงจะรู้ได้
ค่ะ
ที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกไงที่พระพุทธเจ้าท่านเห็นตัวตัณหาไงตัวนี้นะ
ขอบคุณ บางทีไม่ทันค่ะอาจารย์
ไม่ทันไม่เป็นไรขอให้เข้าใจให้แน่นว่ารู้สองไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยอยู่ตรงไหนรู้สองอยู่ตรงไหนรู้หนึ่งอยู่ตรงไหน ขอบคุณครับ
ถ้ารู้แล้วรู้เบาๆแต่เบาๆแล้วก็ รู้ผ่านจาก ที่ว่ารู้ที่ใจ ถ้าเบาๆนี่ก็จะเป็นรู้ที่อยู่ข้างหลังเลยใช่ไหม อย่างนั้นหรือเปล่า แล้วรู้เบาๆแต่เบาๆก็จะเป็นรู้ที่ สักแต่ว่าเนี่ยหรือว่ารู้
คือรู้มัน มีรู้สองรู้นะ ต้องพยายามอยู่กับรู้ตัวข้างในดีกว่า อย่าไปแบ่งภาครู้หนึ่งกับรู้สองไปอยู่ทั้งสองอันนะ คือเราต้องถอยไปอยู่ในตัวรู้สองไปเลยรู้ที่มันรู้ว่างๆเบาๆเพราะตัวนั้นเป็นหลัก เพราะถ้าเกิดตัวนั้นมันเข้มแข็งเมื่อไหร่นะมันสามารถรู้หนึ่งได้หมดเลยเพราะตัวนี้มันว่างมันเลยสามารถเห็นตัวไม่ว่างได้ชัด
แต่เราต้องอยู่ตรงที่รู้เบาๆหรือว่ารู้
ใช่ใช่
เบาๆเนี่ยก็
ใช่ครับ ตรงนั้นจะเป็นธาตุรู้นะหรือรู้สอง รู้ที่มันไม่ยึดติดตัวรู้ข้างหน้าพอไม่ยึดตัวรู้หนึ่งเนี่ยมันจะเบา เบาโดยอัตโนมัติ
ถ้ารู้ตรงนี้ก็จะรู้ทำให้สามารถที่จะรู้ผ่าน อายตนะไปได้เหมือนกันคือรู้เหมือนกับ จะรู้พร้อมกันไปเลยอย่างนี้
อ๋อมัน ใช่ใช่
ใช่
คือรู้มันรู้พร้อมกันได้ครับแต่ว่าเราต้องเอาตัวหลังเป็นหลัก ตัวหลังเป็นหลัก และตัวหน้าเนี่ยที่จริงไงคนที่ปฏิบัติกับไม่ปฏิบัติมันต่างกันตรงการยึดไม่ยึด คนที่ไม่ปฏิบัติเขาจะยึดไอ้ตัวข้างหน้า นะฮะคนปฏิบัติเนี่ยเขาจะอยู่กับรู้ที่เป็นรู้ข้างหลัง แล้วข้างหน้าเขาก็เห็นด้วยเห็นไม่พร้อมกัน นะครับ คืออย่างคนปฏิบัติเนี่ยเขาก็เห็นพระพุทธรูปเหมือนกัน คนไม่ปฏิบัติเขาก็เห็นเหมือนกันแต่การเห็นของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าเขายึดกับไม่ยึด เขาโฟกัสหรือไม่โฟกัส เท่านั้นเอง
แล้วเราจะอยู่ตรงนี้ได้ ให้ชำนาญได้อย่างไร อยู่ที่ว่า
เราต้องสังเกตว่าเราต้อง ก็เรียกว่าเราต้องเข้าใจก่อนอันดับแรก ว่าไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงไหนคือสิ่งที่ถูก เพราะสิ่งที่ถูกอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาสิ่งที่ถูกนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้เบาๆตรงนี้ถูกปุ๊บใช่ไหมครับเราก็อยู่ตรงนี้ให้มันได้ระยะเวลานานๆ พอรู้การกระทบมันกระทบเข้ามาเนี่ย เรารู้ว่าตรงรู้การกระทบเนี่ยมันไม่ใช่เราต้องกลับมาอยู่ที่รู้ว่างๆนะครับตัวรู้การกระทบเนี่ยต้องพยายามเขาเรียกว่าให้มันน้อยลงแล้วมาอยู่ตรง รู้ว่างๆแทน เราต้องย้ายคือต้องย้ายบ้านนะครับ พอเรารู้ว่าตรงบ้านหลังนี้ดีเราต้องย้ายเราต้องอยู่ให้นานที่สุด
แล้วเราจะใช้อิริยาบถไหนดีที่จะทำให้ตัวรู้นี้
เราคือไม่เน้นครับไม่เน้นเพราะว่าอายตนะนั้นมีทั้งหมด6ช่องทาง
ชัดขึ้น
เราขอให้อยู่รู้ว่างๆอย่างเดียว ส่วน ไอ้ตัวกระทบมันจะมาช่องทางไหนอ่ะก็ต้องปล่อยให้อิสระ ตอนไหนขึ้นยังไงก็ต้องตามนั้นแต่ตอนนี้เรามองภาพเราก็ต้องมองภาพ นะฮะอย่างตอนนี้ฟังเสียงแล้วก็ฟังเสียงมันขึ้นอยู่ว่าตัวไหนช่องทางไหนจะใช้ อย่างลมพัดนะฮะเราก็รู้ว่าลมพัดอย่างนี้ครับ มันจะไประบุไม่ได้ว่าจะเอาอายตนะไหนไปเน้นไม่ได้ครับมันต้องให้ครบทุกหกช่องทางแต่ตัวที่ยากคือตัวมโนวิญญาณเพราะเป็นความคิด ความคิดมันหลอกเราได้ ตัวที่มันหลอกเราไม่ได้คือ ตาหูจมูกลิ้นกาย เนี่ยลมพัดปุ๊บหลอกเราไม่ได้เพราะเป็นของจริงลมพัดเราหาเรา แต่ตัวมโนเนี่ยมันความคิดมันหลอกเราได้บางทีมันเกิดความสงสัย อย่างเงี้ยมันก็หลอกเราแล้วว่าเอ๊ะอย่างนี้มันใช่ไหมอะไรไหมเนี่ยความสงสัยเกิดขึ้นแล้วมันก็หลอกเรา
ตัวมโนนี้เราจะ ทำอย่างไรเราถึงจะ เห็นได้พอจะเห็นได้ ชัดบ้าง ที่ว่าเราจะ สังเกตว่าตรงนี้นะเป็นมโนแล้วเราก็จะได้ กลับไปอยู่ที่ธาตุรู้สอง
ตัว คือเราไอตัว คือมันคือเราต้องหาไอตัวฐานก่อน ฐานจิตหรือฐานของธาตุรู้นั้นหน้าตามยังไง คือเราต้องเข้าใจตรงนั้นก่อนและตัวนั้นไม่ต้องตัวมโนอะไรไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้เอาฐานตัวเนี้ยให้มันมั่นเหมาะว่าตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ เอางี้ฮะไอตัวเนื่องจากว่าไอตัวธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธาตุความว่าง ดังนั้นจุดสังเกตก็คืออะไรที่มันเกินจากความว่างไอตัวนั้นน่ะเป็นมโนแล้ว นะฮะเหมือน อย่างสมมติยกตัวอย่างกระดาษก็ได้ อย่างกรณีกระดาษที่มันขาวๆใช่ไหมครับกระดาษขาวๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าพื้นฐานเดิมของกระดาษมันสีขาว พอเราเอาปากกามาขีดไอ้ตัวเนี้ยไม่ว่างตัวเนี้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้แปลกปลอม เราต้องดูว่าฐานจิตที่เป็นธาตุรู้ว่างๆเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง พออะไรที่มันเกินจากฐานจิตที่มันว่างๆปุ๊บตรงนี้ไม่ใช่แล้ว เราก็ต้องกลับมาที่เดิมมากระดาษเปล่าๆว่างๆเนี่ย เหมือนเดิม เราไม่ใช่ว่าขีดเขียนเพิ่มนะฮะ เราต้องกลับมาที่เดิมอย่าให้มันเขียนไปมากกว่านี้ เพราะถ้าเกิดมันเขียนจนเลอะเต็มแผ่นไปแล้วนะมันจะกลับยากนะ เราเนี่ยถ้าเกิดมันขีดเขียนนิดนึงเราก็เห็นอย่างเงี้ยเราก็กลับมากระดาษเปล่าๆเหมือนเดิม นะครับ อันดับแรกเราต้องอยู่ต้องเข้าใจฐานจิตอ่ะ ฐานจิตอ่ะว่าไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยมันรู้ยังไง รู้ยังไงก็คือรู้แบบว่างๆนะครับรู้ว่างๆแล้วเอาตัวนั้นน่ะเป็นมาตรฐาน เราต้องมีมาตรฐานคือขีดเส้นไว้ว่าตรงนี้คือมาตรฐาน อะไรที่มันเกินปุ๊บเนี่ยเกินจากความว่างปุ๊บมันไม่ใช่แล้ว เพราะธาตุรู้มันเขาจะรู้ว่างๆอย่างมองอย่างเงี้ยถ้ามองสักแต่ว่าปุ๊บเนี่ยอันนี้รู้ว่างๆนะ แต่ถ้าเกิดเราโฟกัสปุ๊บไม่ว่างนะเนี่ยเราก็เออนี่มันไม่ใช่แล้ว คือเราต้องไวฮะต้องไวคือไม่ต้องเป็นปัญหาสังเกตต้องมีความไวหาสังเกต เราต้องสังเกตว่าธาตุรู้มันรู้ยังไงก่อนอันดับแรก เนี่ยผมหยุดพูดปุ๊บ อาจารย์รู้ไหมฮะผมหยุดแล้ว มันจะรู้มันจะว่างๆถูกไหมครับ อันนี้คือ อายตนะฝั่งเสียงถูกไหมครับ อันนี้ง่ายๆเลยเนี่ยพอหยุดปุ๊บเนี่ยธาตุรู้มันก็รู้อยู่ รู้ไม่มีเสียง เราก็ต้องสังเกตไปทีละอายตนะนะครับเนี่ยอย่างเสียงเนี่ยมันจะสังเกตง่ายพอหยุดพูดปุ๊บเนี่ยธาตุรู้มันก็ชัดแล้วว่าเนี่ยธาตุรู้มันรู้อยู่ รู้ว่าไม่มีเสียง แต่พอมีเสียงปุ๊บธาตุรู้ก็รู้ว่าอ๋อตอนนี้มีเสียงอยู่แล้วเราต้องรู้แบบสักแต่ว่าด้วยนะฮะ ไม่ส่งจิตออกมาที่คำพูดผม คือให้เสียงเนี่ยมันเข้ามาหูเราเราไม่เอาจิตเนี่ยเข้าไปที่เสียง ให้มันเข้ามาหาเราหาตัวเราแทน แล้วเราก็รู้อยู่ ว่าเนี่ยเสียงเข้ามาแล้วเราไม่ปรุงแต่ง ตัวนี้ก็จะเป็นใจที่ว่างๆเพราะเราไม่ปรุงแต่ง มันฟังเสียงเหมือนเสียงนกเสียงอะไรที่มันเป็นสักแต่ว่า ตอนนั้นเองครับ
ขอ กราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบแสดงความเคารพพระเดชพระคุณ ท่านที่พระอาจารย์ที่เป็นเจ้า สถานที่แห่งนี้ ก็ขอเจริญพร พระอาจารย์สมหวังและก็คณะ ญาติธรรมทั้งหลาย ก็ จุดเริ่มต้น ก็ เป็นเหมือนชีวิตชีวิตหนึ่ง ที่ได้ ดำรงชีวิตขึ้นมาในโลกนี้ ก็อยู่ในวิถีของการ ที่ได้ เหมือนกับ ดำเนินชีวิตอยู่บนการรับรู้ที่ว่า ตามโลกก็คือใช้ประสาทสัมผัสการรับรู้ที่ โดยเหมือน คนทั่วๆไป แต่ว่าในขณะที่การเดินทาง ก็ เป็นเหมือนว่าเรา ดำเนินชีวิตไปแต่ว่าเราก็ยังเหมือนจะขาดอะไรสักอย่างเหมือนกับว่า เราขาด อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตหมายว่าทำงานไป อย่างเนี้ยแต่ว่าเหมือนกับว่าเราไม่มี อะไรที่เราจะ คล้ายๆว่าเรา อยากจะมีบ้านของเราหรืออะไรหรอเหมือนว่าเราจะยังไม่มีบ้าน ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นอะไรอย่างไรที่จะเกิดความมั่นใจมันคล้ายๆมันจะมีความสงสัยในการดำเนินชีวิตอยู่ ก็ จนกระทั่ง เหมือนกับเป็นฟ้าประทานสวรรค์นะส่งมาให้นะมันเป็นเหมือนแสงรุ่งอรุณ ของ ตอนเช้าเหมือนกับแสงรุ่งอรุณแสงเงินแสงทองเกิดขึ้นของใน วัน ประมาณต้นเดือนก็คือเดือนมีนา ก็ทำให้ได้รู้จักกับคุณ ผู้มีอุปการะคุณก็คือขอเอ่ยนามท่านนะคุณแม่สอง ซึ่งท่านเป็นเจ้าของสถานสุญญตาอยู่ที่รัชดาสุญญตาอาสม ก็ทำให้ได้ ท่านก็ได้ ท่านตอนที่รู้จักกับท่านเนี่ย ก็เจอกัน ในทางวิดีโอคอล ก็ รู้สึกว่าชีวิตที่มาเจอท่านเนี่ยมันเหมือนก็จะ เราจะเบาอะไรนะทั้งที่ยังไม่ได้สนทนานะ ท่านก็กราบเรียน กราบขอโทษนะพระคุณท่าน โยมต้องขอโทษ แล้วก็โยมมีเจตนาที่ดีที่จะขอถวาย ความรู้ถวายธรรมะแก่พระคุณท่านต้องขอกราบประทานโทษพระคุณท่านนะ พอดีเราก็แสวงหาอยู่แล้วเนาะพอมาเจออย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะมันเหมือนไม่มีอะไรที่แบ่งแยกเป็นแบ่งอะไร เจอกับแม่แล้วก็สบายวันนั้นนะตั้งแต่เดือนมีนา ท่านก็ถวายความรู้ ถวายความรู้ท่านก็บอก เดี๋ยวว่าคุณท่านตอนนี้ได้ยินเสียงแม่ไหม ได้ยินจ้า ได้ยินเสียงแม่ตอนนี้ นะจิตพระคุณท่านนะส่งมาที่อยู่กับเสียงของแม่ไหม หรือว่าอยู่ที่ตัวรู้อยู่ที่ตัวรู้สักแต่ว่าแม่ท่านก็ใช้คำว่าหรือว่าอยู่ที่ตัวข้างใน รู้สองท่านว่าอย่างนี้ นะถ้าส่งออกมาข้างนอกนี่ก็คือเป็นรู้หนึ่งท่านบอก ก็ให้อยู่ที่รู้สองนั้นนะไม่ให้ส่งมาที่เสียงของแม่ตอนนี้ แล้วท่านก็ให้เดินไปขณะเดินไปนี่ ได้สังเกตเห็นอะไรไหมเท้าแตะพื้นเลยอย่างนี้ นะก็บอกว่า สัมผัสอย่างแม่แตะพื้นเดินไป ขณะที่เดินไปเนี่ยแล้ว พระคุณท่านอยู่ตรงไหน อยู่หรือว่าอยู่ที่ข้างใน หรือว่าอยู่ที่ตัวข้างในในนู้นไม่ส่งออกมาที่เท้าที่การเดิน ท่านก็บอกให้อยู่ข้างในตอนนี้ก็อยู่ข้างในใช่ไหมท่านก็นำอย่างนี้แล้วก็อยู่ข้างในจ้ะแม่แล้วก็บอกให้อยู่ข้างในไม่ให้จิตออกมาก็เรียกออกมาข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรู้หนึ่งนะ รู้หนึ่งนี้แหละนะเขาเรียกว่าเป็นรูปเป็นที่ทำให้เราต้อง นะเหมือนกับไม่ว่างเหมือนกับที่ว่าทำให้เราต้องเหมือนกับเราเดินแล้วเดินออกมาในชีวิตของเราที่เราเดินออกมานะแต่ว่าเราก็เหมือนว่าเรา ยังไม่ถึงบ้านหรือยังไม่เห็นตัวเองเดินไปทำงานไปอย่างนี้แต่ถ้าเรากลับมาอยู่ข้างในนี่ก็เหมือนกับเราเจอมันเหมือนกับจะเบา มันจะเบาขึ้นนะความ เบาในความคิดเบาในการที่เราได้สัมผัสต่างๆได้เห็นแล้วมันจะเบา แต่ก่อนในเวลาเราออกมาข้างนอกแล้วมันจะเหมือนกับจะ มันจะเป็นแบบ มันจะหนักๆนะมันจะหนักๆในความคิดหนักๆในการที่เราใช้ชีวิตนะแม่ก็บอกเนี่ยให้อย่างนี้แม่ก็บอกให้อยู่ข้างในนะให้อยู่ข้างในก็ ตั้งแต่นั้นแม่ท่านก็ดูแลมาตลอดแล้วท่านก็ เกือบจะ ใกล้ชิดอ่ะท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่ให้แสงทองแสงเงินก็เรียกว่ารุ่งอรุณของตรงนั้นชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่นั้นมาแล้วท่านก็บอกให้ไป แม่ก็ไปฟัง แม่ก็ไปฟัง เป็นลูกศิษย์อาจารย์สุบังนั่นแหละแม่ก็ได้มาจากนี้รู้หนึ่งรู้สอง ท่านก็แนะนำให้มาที่ ให้มาดูที่รู้กายเห็นจิตรู้คิดเห็นธรรมก็ได้เข้ามาเจอพระอาจารย์สุบังได้มาเข้าคอร์สกับท่าน เข้าคอร์สในรุ่นที่4วันที่16 ปี6ปีนี้แหละเป็นรุ่นที่4กับพระอาจารย์ได้ไปก็ได้ศึกษาแล้วก็เห็นแนวทางว่า พระอาจารย์ท่านก็ เป็นผู้ที่ให้ความ ใส่ใจแล้วก็ แต่ละสิ่งที่พระอาจารย์ไปท่านก็ทำเพื่อประโยชน์เรียกว่าตามรอยของ พระพุทธเจ้าที่ว่าพระพุทธเจ้าก็คือท่านจะเน้นถึงประโยชน์นะนอกจากจะได้สิ่งที่ เป็นประโยชน์กับตัวของอาจารย์แล้วอาจารย์ท่านก็ยังเกื้อกูลประโยชน์ให้แก่มวลมนุษย์เทวดาและมนุษย์ตามรอยขององค์ พุทธะตามรอยขององค์โพธิของพระพุทธเจ้า ต่างๆก็ เราโลกก็ ก็ได้มาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนได้ชีวิตใหม่นะได้ว่าชีวิตใหม่นะได้จิตใจใหม่ได้โลกใหม่ แต่ ก็ยังไม่ถึงกับที่ว่า พัฒนาตนมีศักยภาพตนเต็มที่แต่ก็อยู่ในขั้นที่พอที่จะได้สัมผัสจากคอร์สของพระอาจารย์รู้หนึ่งรู้สองตรงนี้ก็คือจากนี้แหละพระอาจารย์นะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากขอบคุณสถานที่ตรงนี้ด้วย